สวัสดีครับ สวนบ้านน้องเกรซนะครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมักที่เราทำกันเองนะครับ อันเนี้ย ใช้เวลาประมาณสัก ก่อนหน้าฝนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ ก็ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะครับ คือช่วงที่ฝนตกเยอะๆเนี่ยครับ มันมีหญ้าเยอะครับหญ้ามันคุมไปหมดเลยบริเวณที่เราทำปุ๋ย ผมก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปดูนะครับ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ว่าฝนมันตกบ่อยนะครับ มันก็เลยอาจจะ ไม่ต้องลดเท่าไหร่ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย การทำปุ๋ยหมักเนี่ย เวลาที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ความสูงของกองเนี่ยมันจะค่อนข้างสูง อย่างที่ผมทำเนี่ย ความสูงของกองเนี่ยประมาณ เอวอะฮะ ประมาณสัก100 เซนทีเนี้ยถ้าเราลำพังแต่ว่า รอฝนนะครับ ฝนตกอย่างเงี้ยครับ คือด้านล่างกองเนี่ย ความชื้นมันจะไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำปุ๋ยหมักเนี่ยครับ เวลาที่กองสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็มีการเจาะครับ คืออาจจะเอาเหล็กเนี้ยครับ เจาะเป็นรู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 เงี้ยครับ แล้วก็กรอกน้ำลงไปในรู มันก็จะให้ด้านล่างเนี่ยครับ ได้รับน้ำได้รับความชื้นครับ พวกจุลินทรีย์ทั้งหลายครับ ที่มันย่อยพวกนี้ครับ มันก็จะทำงานได้ดีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นผงเลย คือ ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ขี้วัว แล้วก็พวกใบไม้ใบหญ้า พวก ทุกอย่างครับ ที่เป็นสารอินทรีย์นะครับ อย่างเช่นพวก ผักผลไม้เศษอาหารที่เรากินเหลืออย่างเงี้ยนะครับ พวกกระดูกสัตว์อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใบไม้ที่มันร่วงเนี่ยครับ ผมอยู่บ้านพักราชการนะครับ มันก็จะมี เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นคนสวนนะครับ ที่เขาดูแลที่นั่นอ่ะเขาก็จะกวาดใบไม้ทุกเช้าเลยครับ ทีนี้พอเขากวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอามาใส่รถเข็นของเขาอะนะครับ ผมก็จะเอารถเข็นเขาเนี่ย เอาใบไม้เนี่ยมาเทอยู่ในกองปุ๋ยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราก็มีวัตถุดิบในการทำปุ๋ย เดี๋ยวผมจะพาไปดู กองนะครับ ว่ากองเป็นยังไงคืออันเนี้ย เสร็จแล้ว เอาออกมาตาก จริงๆแล้วมันไม่ได้ตากแดดนะจริงๆมันต้องตากเขาเรียกเหมือนคล้ายๆผึ่งลมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยสังเกตว่ามันก็อยู่ในที่ร่มใช่ไหมเนี่ยอยู่ในที่ร่มนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังมีแสงเล็ดลอดออกมาบ้างนะครับ ก็คือตากประมาณสักวันนึงอย่างเงี้ยนะครับ ตอนเย็นก็มาเก็บใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เก็บไว้ในโรงรถเก็บไว้ในอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถ เอามาใช้ได้ตลอดนะครับ ซึ่งกองที่ผมทำเนี่ยสูงประมาณสัก100 เซน น่าจะได้ปุ๋ยประมาณสัก10 ถึง 15 กระสอบนะครับ10 ถึง 15 กระสอบนี่ก็ใช้ได้ร่วมครึ่งปีนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เราเนี่ยเราไม่ได้เยอะเราปลูกแค่ในบริเวณบ้านนะครับ ทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยผมจะให้ปุ๋ยต้นไม้เนี่ยทุกๆ1 เดือน1 เดือนให้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ โอ้ถ้า15 กระสอบ10 ถึง 15 กระสอบนี่ใช้ได้อีกนานเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่กองนะครับ